คลิปนี้เป็นการเที่ยวพัทยาวันที่สองของพวกเราค่ะ หลังจากเช็คเอาท์จากที่พักคืนแรกแล้ว เราจะไปทานมื้อเที่ยงที่อ่าวดงตาลกัน แล้วมาทะเลที่หาดบ้านอำเภอ ซึ่งก็อยู่ไม่ได้ห่างจากพัทยานะคะ ใช้เวลาขับรถเพียง ยี่สิบ นาที สำหรับวันนี้เราเลือกพักคอร์สไว้พัทยาซีเฟียร์ ตามไปชมภาพบรรยากาศด้วยกันค่ะ แม่ดาคะ แม่ถ่ายวิดีโอชูสองนิ้วตลอดเลยนะ
แกะนี้หน่อย
เดี๋ยวมันร่วงลูกไม่ต้องแกะแกะแล้วหนูจะวางไหนเล่า
วางได้ไหม
ไม่ต้องวางแค่นี้แหละอยู่ในถุงดีแล้ว ลงดาครับ
ถ่ายเสร็จแล้ว
เนี่ยช้อนวางกับตรงโต๊ะด้วยลูก
ไม่ใช่อันนี้วิดีโอ
ถ้าอยากทำแบบนี้เฉยๆแม่หนูอยากทำแบบที่มันดีๆหนูอยากถ่ายแบบดีๆ
ได้
เอาไม่กินลูกหนูเอาเลย
ไอพี่ชา พ่อ ไหน อันนี้จางพ่อเหรอ นี่จางแม่เหรอ
กินข้าวด้วย
ไหนอันไหนพ่อ
เดี๋ยวให้พ่อถอยรถมา ชายหาดบ้านอำเภอนะคะ ใกล้กับที่พักของเราเมื่อคืนนี้ ก็สะอาด สงบ ดีอะลมเย็นสบาย ค่อนข้างกว้างเลยค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็น ร้านค้าร้านอาหารนะคะ หน้าชายหาดนะคะ น้ำทะเลก็เล่นได้อยู่นะคะ วิวสวยเลย ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผู้ชายนั่งรอแป๊บนะครับ
มาน้องดามานั่งกับหมีเลย
อยากค่ะ
อ่ะนั่งกับหมี ดาเล่นน้ำป่ะ มามานั่งเลย
ปัก
แต่มีของหนูแล้วอ่ะ
มาน้องดา
น่าไปหาพ่อไป
ถอดเท้าเลย
แม่แม่ครับหนูอยากไปดาดฟ้า
ดาไปดูข้างบนของพ่อไป
ไปดิ ระวังสะดุดนะลูก วิชาดูน้องด้วย สวยไหม นาดายืนอยู่ตรงนั้นนะลูกอย่าเดินไปไกลนะ ไปตามพี่ชาไป ลงแล้วเหรอลูก อืมอืม
เราไม่ ทำไมไม่เป็นคนเตียงพ่อ หนูไม่อยากเป็นคนป่วยเหมือนพ่อพอนอนเตียงคนป่วยปุ๊บก็ป่วยเลยอ่ะ
อืม เลอ
ใช่เดี๋ยวไม่อยากป่วยเหมือนพ่อ
มีน้ำเปล่า
ตาน้องดาน้องดาเล่นมาเนี่ย
มีไมโครเวฟ
เล่นตาเดียวนะจะจะไปซื้อของ
ดูตู้เย็นนะคะ
ไปไหนเนี่ย
วันนี้ดินเนอร์ช่ำๆนะคะ น้องดาดินเนอร์ช่ำๆ
โดกจากเลี้ยงดากระโดดใส่ทับ หัวโนได้ได้กระโดดใส่หัว
ไงน้องดา
เดินได้มันจะหักป้อง
เอ้ ยน่ารัก น้องดา
แม่
จ๋า
แม่น้ำแม่นั่งน้ำเร็วได้
ได้เลย รอแป๊บนะ
ทำไมจ้าไม่ไปดูทะเลกับพี่ชา นี่น้องดาตามพี่ชามา ได้ไหม ก้อยจะงอนอะไร แต่แต่จะจบได้ได้ไหม
ตรงนี้
อืม
ได้ พี่ชายหิวที่นี่เหรอคะ
ก็อยากกิน ที่นี่อยู่เหมือนกัน
ได้ ยังหล่อ ยังเท่ อร่อยไหมคะ
อะไรอ่ะ เหล้าเหรอ
ไวน์ ดื่มไวน์
สักครู่นะครับผม
ครับ ได้หรอ
สี่จ้ะสี่
น้องดา มีอาหารน้องดาด้วย น้องดาเอาอะไรลูก นมกาคอนเฟกไหม เนี่ยค่ะ มีโยเกิร์ตด้วย
ที่เป็นชาไทย เขาก็
นี่มันรักสตรอเบอรี่
เธอจะพลาดแต่วิชาชอบกิน กินเลยไหมล่ะ
ทานลาเต้แล้วกัน
Давай.
วิวจากสระน้ำบนโรงแรมนะคะ ตอนสิบโมงกว่า สวยเลยค่ะ วันนี้แดดดี คุณนาย แม่ถ่ายเป็นวิดีโอไม่เป็นไรหรอก
มาลามา มาหาพ่อก่อน เอาช็อกโกแลต
พ่อมาเอาเอามีมาทำนี้ พ่ออยากไปทะเลไหม
ไม่อยากหรอกยังไม่อยากดูสัตว์นะแบบ สักยี่สิบก็ไปแล้วกันนะ
เลี้ยงสัตว์
นู่นมาแล้วมาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้ว ส่วนเพื่อนเล่นอยู่เพื่อนมา ไปเล่นกับเพื่อนมีเพื่อนแล้ว เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเอาไป
หนูรู้จักด้วยเหรอ ไปดูปะเดินไป ไปยัง อยากได้อะไรคะ
แม่หนูอยากวาดรูป
เนี่ย
แม่ลองอยากเสร็จ
ไม่เอาแม่กลัว หนูจับให้แม่หน่อย
มันไม่ใช่ตัวจริงแม่ลองจับสิ
หนูปล่อยมือแม่ก่อนค่ะ
มันไม่ขยับ
หรอ หูมันนุ่มด้วยนะ ปะระบายสีกันดีกว่า นาดาไประบายสีกันปะ
หนูขอต่อด้วยนะ
นาดาไดโนเสาร์เกาะหนู
นะ
พิชาไปรับนมสดคาราเมล
เดี๋ยวพ่อระบายสีให้หนูหน่อย
ได้ครับไปมาต่อเนี่ย
พ่อต้องระบายสีพ่อนี่ต้องระบายอย่างนี้นะ ระบายช้าๆ
เออเออ
ถ้าออกว่าเส้นเนี่ยหนักหูมากเลย
เอาฟ้องกันแล้วฟ้องแล้ว
ไม่เป็นไรออกนอกเส้นนิดเดียวไม่เป็นไร
ไม่
พ่อว่าพ่อระบายสี
อ่ามาว่านี่อันนี้เก็บนะ
ระบาย ที่ลงไป
อันนี้พ่อเอาไปเก็บนะ โอเคป่ะ
โอเคโอเค
อ่าไปโอเค
นี่ อ๋อบางทีต้องซากุระไง ต้องซากุระต้อง กินสีเข้าไปอ่ะ
ไป อันนี้ได้ไหมอ่ะดาไปเรียกนี้
แล้วแต่ฟัง
แต่ก่อนมันยังขยับเนาะ
สี สีต้องเป็นสีน้ำตาล
นาดาทำไมไดโนเสาร์ตัวนี้ อุ้ยน่ากลัวจังเลย เอาป่ะน้องดาไปอยู่ในไข่บ้างป่ะ
แต่ก่อนมันยังขยับ
น้องดาน้องดาอยู่ในไข่บ้างดิน้องดาเป็นลูกไดโนเสาร์ดิ ไหนไหนลูกไดโนเสาร์ อุ้ยน่ารักจังเลยไดโนเสาร์ตัวเนี้ยพ่อ
อ่ะระวังนะลูกค่อยๆ